เห็นเห็นเห็นคุณนูนิวบอกว่าเมื่อกี้ติดใจอาหารแต่ละสถานที่ใช่ไหมคะ อร่อยอร่อยใช่ไหม อร่อยคำเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะ บอกหน่อยสิว่ามีไปติดใจอาหารประเทศไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
ประเทศไหนเอ่ย
จริงๆผมชอบกินทุกอย่างเลย ถ้าให้เลือกอะเลือกไม่ได้หรอกครับ
<laughs> สักสักหนึ่งได้ไหมประเทศไหนดีคะสักหนึ่ง
ถ้าสักหนึ่ง อืมอะไรดีนะมันเต็มหัวไปหมดเลยอะครับ
อ่ะถ้าญี่ปุ่นล่ะคะญี่ปุ่นอย่างที่ไปมา
ญี่ปุ่นเหรอครับถ้าเป็นปลาดิบครับ
อ๋อปลาด
ปลาดิบ
ตอนีนี้
อ่า
ใช่ครับแล้วก็แบบเครปเครปเย็นอันแบบว่าที่เป็นอันใหญ่ๆครับ
เครป อ๋อเครปเย็น
อ่าฮะ
ใช่
อ๋ออร่อยใช่ไหมชอบ
ชอบครับอร่อยมากเลย
เฮียล่ะคะเฮียติดใจอาหารประเทศไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เออจริงๆก็ลองกินทุกอย่างครับไปไปต่างประเทศเฮียก็กินเยอะเหมือนกันนะหนูเพราะว่าตั้งใจแบบ happy แล้วกินอะไรเงี้ยส่วนผม
ค่ะใครกินเก่งกว่ากันคะ
ถ้า โอ้โหไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วฮะไม่ต้องสืบหนูแน่นอนฮะ
เอา
อ่ะหนูยังไม่ยอมรับตัวเองเหรอว่าหนูกินเก่ง
เฮียก็กินเยอะ
เออแต่ช่วงนี้กลับมาคุมอาหารแล้วครับผมใช่
โอ้ ค่ะอ๋อฝั่งนี้ก็คุมอาหารอยู่แล้วมีการห้ามกินกันบ้างไหมคะมีเฮียแอบห้ามแบบนุนิวกินบ้างไหม
ไม่มี
ไม่ม
เฮีย
ี
ส่วนใหญ่เฮียก็ไม่ได้ห้ามหรอกครับเฮียก็ให้กิน
ตามใจใช่ไหม อ
เอือเรื่อง
ใช่
ม
ของกินนี่ถือว่าไม่มีใครห้ามใครเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
กินเก่งทั้งคู่เลยแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมคะ
หนูมากกว่าเยอะมากๆครับ
โอ
เฮียนิดนึง้
เยอะมากๆเลยเหรอ
ก็เรื่องจริงนะหนู
อ่ะจริงก็ได้ครับ
ปริมาณการกินเก่งถ้าแบบสิบเปอร์เซ็นต์นี่กินเก่งประมาณไหนคะ
สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือ
ค่ะ
เต็มสิบอ่ะเต็มสิบเออ
เต็มสิบเต็มสิบเลย
หนูน่าจะสิบเอ็ดสิบสองอะ
โอ้โหเก่งเกินใช่ไหมคะ
กระเพาะกระเพาะของคาวของหวานจะแยกกันครับผม
อื
อ่
ใช่
ม
า
นี่รู้จริงนะฝั่งนู้นก็คือไม่เถียงแต่อย่างใด
ไม่เถียงครับแท้จริงครับ
ไม่เถียง นี่นี่ยังสงสัยอยากจะแหวกกระเพาะหนูเอากินทำไมไม่อิ่มสักที
อ่าฮะ
อยากจะแหวกกระเพาะดู
อ่าฮะเดี๋ยวขอถามขอถามคุณโนนิวหน่อยว่าระหว่างอาหารคาวกับของหวานชอบทานแบบไหนมากกว่ากันคะ
ชอบอาหารหวานครับชอบของหวาน
อืม อืม
เช่นอะไรบ้างคะบอกหน่อยแล้วเผื่อมีแฟนคลับเอามาให้อีก
ว้า
ว้าวรู้ไหมรู้ไหม
ว ชอบอะไร
ชอบของหวาน
อืมของหวานเหรอครับเต็มเลยอ่ะ
อะไรดีเป็นขนมไหมขนมหวานขนมไทย
ขนมไทยก็ชอบครับขนมต่างชาติก็ชอบ
อ่าฮะ
ชอบทุกอย่างเลย
ชอบทุกอย่างเอาเป็นว่า
ทำยังไงดีนะตอบไม่ได้ครับ
เชื่อแล้ว เชื่อแล้วว่ากินเก่งเกินเกินสิบด้วยเนาะ
ใช่เอาเป็นว่า
โอเค
ชอบทุกอย่างที่เป็นของหวานถามอีกนิดนึงแค่นี้ยังหวานไม่พออีกเหรอคะ
ไม่เคยหวานเลยครับผม
จริงหรือเปล่าคะไม่เคยหวานจริงไหมคะ
ทำไมทุกคนทำหน้าแบบนั้น
ดิฉันชอบหน้าแฟนคลับมาก
ไม่เคยหวานเลยหวานตอนไหน
โอ้โห
ฝั่งนู้น สีหน้าแรงอยู่นะฝั่งนู้นนะ